อืมดูสิ มันภาพอาจจะแตกนะฮะเราจะให้เขาไปดูแบบ Full เอช ดี กันเลยแบบ
เรามีผู้เอาแล้ว
อ๋อแอด แอด คือที่มาชื่อแอดของมึงมาจากไหนวะ
เวลาคุยกับเอจะขัดใช่ไหม
ไอ้นี่ไอ้ห่าละ
ผมก็เอาคอมเมนต์ตบหน้าเลย
โอ้ยสงสารคนปวดท้องหน่อยดิ เออเรื่องของมึง
หลับสบายจริงๆ ทักทายนะ
อะไรครับพี่ดา
อืม อืม
ตรี
อืม
ตบกูพี่ดา แอด
อืม
เออแอด ฮัลโหลแอดวันหนึ่งนี่วะ
ก็ บอกลาทุกคนก่อนเลยนะฮะ